พระรามสองระทึกก้อนหินปริศนาร่วงใส่รถกระบะคนขับบาดเจ็บเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้นะคะศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุมีก้อนหินร่วงใส่รถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนพระรามที่สองขาออกกรุงเทพบริเวณใต้ทางต่างระดับเข้าเมืองสมุทรสาครอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจึงได้แจ้งให้ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลวิภารามสมุทรสาครโรงพยาบาลมหาชัยหนึ่งเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถยนต์กระบะฟอร์ดสีขาวจอดอยู่ช่องทางด่วนขวาสุดหมายเลขทะเบียนห้า กพ เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้ารถกระจกฝั่งคนขับแตกและพบก้อนหินขนาดใหญ่ตกอยู่ที่เบาะคนขับหนึ่งก้อนพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอายุประมาณสี่สิบห้าปีมีบาดแผลฉีกขาดใต้คางจุกแน่นหน้าอกเจ้าหน้าที่กู้ชีพให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลวิภารามสมุทรสาครเพื่อเข้ารับการรักษาโดยเร่งด่วนในเบื้องต้นทราบว่าผู้ขับขี่รถยนต์กระบะนั้นขับรถมาตามเส้นทางพระรามสองทันใดนั้นเองก็พบว่ามีก้อนปูนขนาดใหญ่ตกลงมาใส่กระจกหน้ารถทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บดังกล่าวโดยตำรวจก็คาดว่าก้อนปูนที่เห็นนี้น่าจะหล่นลงมาจากโครงการก่อสร้างทางต่างระดับพระรามสองนะคะซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วได้ทำการเคลื่อนย้ายรถยนต์กระบะคันดังกล่าวไปเก็บรักษาเอาไว้ก่อนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครและจะได้เร่งรัดตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บและหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป สันหวันโกกะอินรายงาน